สวัสดีครับทุกคน ผมจะมาเล่าเรื่องโคกหนองนาที่มันอยู่ไกลบ้านให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ผมเกิดและโตที่อีสานครับ เป็นคนหนองบัวลำพู พอเรียนจบผมก็เข้ากรุงเทพ หางานทำก็เหมือนกับคนอีสานทั่วไป ผมทำงานอยู่กรุงเทพได้กลับบ้านปีละสองครั้งก็คือช่วงปีใหม่กับสงกรานต์ และผมก็มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งขนาดประมาณ สามสิบห้า ไร่ครับ ด้านบนเนี่ยมันติดวัด ด้านขวาเนี่ยก็ติดกับพวกพี่ๆเขา ตรงกลางเป็นที่ลุ่มครับ น้ำก็จะหลากในช่วงหน้าฝน นี่คือสภาพที่ลุ่มบริเวณที่พี่สาวเคยทำนาครับ ในช่วงหน้าแล้งถ้าเรามองไปทางทิศใต้ก็จะเห็นว่ามันแล้งมาก เมื่ออยู่ในที่วัดมองไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นที่ดอนก็ว่างเปล่าเหมือนกัน ผมจึงเริ่มเดินดูพื้นที่ว่างเปล่าครับ อิงตามเอกสารในโฉนดที่ดิน สังเกตว่าที่ดินเอกชนด้านทิศใต้ก็แล้งว่างเปล่าเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่ว่างเปล่าซะทีเดียว ยังมีต้นมะตูม ให้เราพี่น้องได้ปีนป่าย ลีลากระโดดก็ไม่ธรรมดานะ มีมะตูมแปลว่ามันก็ต้องปลูกต้นไม้ได้ หลังฤดูเกี่ยวข้าวมองไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นแนวป่าแห้งแล้งครับ เป็นป่าจิกเต็งรัง พอมองไปทางทิศเหนือก็จะเห็นไร่อ้อยของพวกพี่ๆเขา รู้เลยครับว่าทิศเหนือต้องเต็มไปด้วยยาฆ่าแมลงแน่ๆ ผมใช้เวลา สี่ ปีครับ เก็บเงินสำหรับค่าไถค่าปลูกแล้วก็เอาไปซื้อกล้าไม้ มีกล้าสักทอง กล้ายางนา ก็พอดีสำหรับพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ครับ ปลูกช่วงหน้าฝนครับ ก็ให้เทวดาดูแล เพราะไม่มีระบบน้ำให้ต้นสักทองและต้นยางนาครับ ปลูกได้สองปีผ่านมาสองแล้ง ต้นสักทองสวยงามมากตามรูปเลย แต่ไม่ใช่สำหรับยางนาครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเขาไม่ผ่านแล้ง เขาก็ไม่ชอบที่ดอน เขาชอบที่ลุ่มริมคลองตามที่เห็นในรูป ตอนต่อไปผมจะเล่าที่มาของการขุดคลองครับ คือขุดเพื่อต้นยางนานี่แหละ นั่นแหละก็ขุดผิดอีก ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ